Teddy ชอบกินราดหน้านะลูกอะ ราดหน้าหมี่กรอบ อร่อย แต่ขี้เกียจนอนกินแล้วนะ ราดหน้าหมี่กรอบกับไก่อบจับ จอยอะกินผักด้วย เด็กมันกินผักด้วยนะ กินผักให้ดูนะทุกคนนะ เด็กๆต้องกินผักนะครับ เฮ้ย Teddy กินผักด้วยนะจ๊ะ ช่วยจะจ่อยนะ กินผักด้วยนะ โอ้ หมดเกลี้ยงเลย ไม่ถึง 5 นาที ไม่ถึง 1 นาทีเลยเนี่ย จอย กินหมดเกลี้ยงเลยเว้ยเด็กเว้ย อร่อยจังเลยครับ Good boy Good boy จังเลย หมดเลยเว้ยเว้ยเว้ย อร่อยนะ เฮ้ อร่อยนะ ราดหน้าอร่อยนะ